อันนี้สวยป่ะ
น่ารักมาก
อู้อยากได้มากเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักดีกว่า อ้วนเหี้ยสภาพ
เออจริง
เพื่อน
มากเห็นก็ครบเลยเออเพื่อนที่ครบอีที่ใส่ได้ขนาดนั้นวะ โอ้โหน่าเกลียดมาก
ตัวอ้วนที่บ้านเลี้ยงดีบ้าง แกล้งมันดี
เฮ้ยทำไมมึงซื้อมามึงกินเลยวะตัวอะไรตัวมึงเพื่อนยังไง
ดูมันดิ
โอ๊ยหมูเด้งตกเก้าอี้
เอาล่ะเอาล่ะเงียบได้แล้ววันนี้มีเด็กใหม่เข้ามา
มึงเด็กใหม่ที่เข้ามาหล่อไหมวะ
อุ้ยเห็นเขาบอกว่าลูกพลอยแล้วมึงอุ้ยแฟนกูแน่เลยเหี้ยแฟนกู
บ้า
เฮ้ยใครจะไปหลอกเข้าตัวกูวะ
โอ้ย
สภาพ
เงียบเงียบเดินเข้ามาอีก
สวัสดีครับผมชื่อพัดนะครับ
พัด ลูกชายผู้อำนวยการ และครูแน็กครูประจำชั้น
นายเรานั่งเลยได้ปะ
ได้ได้
เอ้ยนายนายชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อ เปาอ่ะ
เปา ผู้โดนเพื่อนแบนและโดนเพื่อนกลั่นแกล้งอยู่เสมอ
โอเคหมดเวลาแล้วหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
เปาไปกินข้าวกันปะ
เพชรเดี๋ยวมานะเว้ยไปซื้อน้ำก่อน
ได้เพื่อนได้
ออกมาก่อนขออีกอะ ค่ะ ทำอะไรอ่ะ
ว่าลูกอ๋อ
มันกะเอาประกวดเลยไง
ที่หลงอ่ะมึง
เดี๋ยวเขาดูหน่อยดิ เฮ้ยเอามาดู
เอาให้เพื่อนกูดีเอาให้เพื่อนกูดี
เฮ้ยแกล้งเพื่อนกูดิวะมามามา ไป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 มึงไม่เห็นอกใจเพื่อนกูบ้างเหรอวะ
ผ่านวะ
อะไรนะเพชรเดี๋ยวค่อยว่าใหม่ก็ได้
ทำไมวันนี้พัดไม่มา
เฮ้ยมึงวันนี้มันไม่มาว่ะ
เฮ้ย วันนี้เพื่อนไม่มาหรอ
คนเดียวเหรอวะไอ้อ้วน
ว้ายเหี้ย
ไอ้เดียวเดียวเฮียมึงไม่รู้มึงไม่เพื่อนลูกหรอแล้วมึงเจ๋งมากเหรอวะ
มันไม่เหมาะสมกับเขาหรอกโง่โง่ โง่
เรื่องเหลืองลูกบอลแล้วมึงเก่าวะโคตรหมั่นไส้เลยว่ะ
มันเจ๋งมาก
เพชรเที่ยงนี้มึงกินอะไรวะ เออ เอ้า วะ เปาคนนี้ทำไมวะ เออเปา มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยช่วงนี้ไม่ตอบกู
น่าสงสารมันจังว่าป๊อปไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ หาแล้วปะ พัด
หืม
ช่วงนี้เปาไปไหนอ่ะไม่ค่อยเห็นเปาเลย
ไม่รู้อ่ะช่วงนี้มันอยู่มันก็หายไปเลย
เฮ้ยอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่รู้มันไปไหนอ่ะ
อยู่กับพวกเราปะ
เฮ้ยได้เหรอได้
ชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรแล้ว เป้าอย่าด้วยอย่าห้ามกู
ถ้ากูพูดอะไรอ่ะ
วันนี้
หนึ่งวัน
เอ๊ะลงไปกินข้าวกันบ้าง
เห็นเหี้ยอะไร
มึงมาดิ
ไอ้มึงวันนี้มันไม่มาว่ะ เฮ้ยมึงไปไหนวะไอ้อ้วน
เพชรข้อนี้ทำไงวะ เพชร ไอ้เชี่ยมันชื่อเปาเนี่ยหวะเบาข้อนี้ทำไงวะ เปา มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พัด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  พัด
อะไร
ห้ามห้าม
โอ้ยอย่านะเว้ย ปล่อยกูไป กูไม่ไหวแล้ว ปล่อยกูไป